นี่เนาะ
บ่เห็นบ่ผุดมันขึ้นใหม่ล่ะ
จะมาอยู่สวนเลยบ่พ่อ อ๋อ จนเลยเที่ยงแล้วกะ นี่ดังไฟนี่มักมักทุดินกับว่าค่าเช่าซำใดเนาะเดี๋ยวไปถามอีแม่นำกัน ในระยะสองปีให้เขาจะเช่า เงินกีบเท่าใดเงินบาทเท่าใดเนาะ กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ไว้ พาท่านผู้ชมมา เบิ่งสวน ว่าตอนสวงหนึ่งไว้ได้เสียหญ้าไปแล้วงวดหนึ่งเนาะแต่ตอนนี้มันก็เป็นงวดสองเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งว่าหญ้าไร่มันหกมันแปลนส่ำใดเนาะ ไป ตอนนี้อยู่ไร่เนาะบ่แม่นไร่โตไปเก็บหมากใหม่เนาะพี่น้องมันเป็นไร่ตัวนี้เป็นไร่อีกแผ่นหนึ่งฝากหนึ่งของไร่เบื้องสวนยางเนาะ คนละฝากคนละฝาก ไป เข้าไปสวนมันนี่ นี่เนาะพี่น้อง อันนี้แม่น ได้อนามัยแล้วเนาะนี่ดิ นี่เนาะคันอนามัยไปจังซี่แหละคันว่า มันมันบ่อันนั้นเขาเอิ้นว่ามันบ่ฝนบ่ตกหั้นนะ หญ้ามันก็ตาย หญ้ามันก็ตายคักเลยเนาะ เนาะ อืม งามอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า ปัญหาคือ หญ้านี่แหละหกอีหลี ไป ย่างเลาะเบิ่งทั่วกลางไร่นี่แหละ ไอ้ก้อน นี่เนาะพี่น้องนี่ เบื้องกล่องเด้อกล่องไร่กล่องสวนนี่เบื้องนี้มันเสียแล้วแล้วนี่ นี่ อนามัยแล้วแหละเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยเฮ็ดไปบักลาย บ้านเขาหับ พี่ มันพูดกระสุดหนาหน่อย นี่แท้ทีนี่มันสิเอาไป
อยากหก
มันไปมานี่
โอ้ยเบื้องนี่หกคือเก่าเนาะ
เงินหก หกอยู่แต่ว่ามันบ่ท่วมมันยามัน แต่มันเฮ็ดให้ คักก็เลยเสียเสียชุดเดียวนี่ก็แล้วไป
เบื้องนี้บ่ทันได้เสียหญ้าเนาะพี่น้อง สิสังเกตเห็นว่ามัน หญ้าหกหลาย เออ น้ำเกาะตีน ส่วนหลายนี่ตามสังเกตเบิ่งนี่แม่นหญ้าเก่าที่แบบว่ามันหลุดหลอดผ่าเข้าไปอะนะ <laughs> แล้วมันขึ้นนี่เนาะพี่น้อง หญ้าจรวดแถวนั้นก็เป็นหญ้าจรวดที่มันบ่ตายเนาะเพราะว่าเสียสวงนะมันเป็นเสียสวงฝนลิ้นเด้ จ้างเขาหับเมาเนาะพี่น้อง จ้างหับเมานี่ประมาณสองไร่ปลายเกือบสามไร่พู้นแหละนี่ ล้านห้าเนาะหนึ่งล้านห้าแสนกีบจ้างหับเมาแบบว่าเสียอนามัยแล้วเลย แล้วเบิดเลยนี่ แต่ว่ามื้อนี้หั้นเขาเจ้าบ่มาซ้ำ แต่ว่า เขาก็เสียได้หลายเติบแล้วเนาะเบื้องนะ พี่น้องนี่ก็พาเบิ่งซ้ำนี่เนาะเดี๋ยวไว้สิพาไปเบิ่ง ให้ตัวว่าอีแม่เราให้เขาเจ้าเซาเนาะพี่น้อง อ่า ประมาณสิบกว่าไร่ให้เขาเจ้าเซาสองปีเนาะพี่น้องก็คือลูกเต่าบ่ได้ไผบ่มีไผเฮ็ดเนาะ พาให้เขาเซา เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่า ตัวเขาเซาหันเขาจะปลูกอีสังเนาะสิอันนี้ สิเป็นตาได้ทึนได้ฮ้อนอยู่บ่เนาะแล้วก็ราคาเซาซำใดเนาะเดี๋ยวไปถามอีแม่นำกัน ในระยะสองปีให้เขาจะเซา เงินกีบเท่าใดเงินบาทเท่าใดเนาะ ไป วันนี้เขาย่างไปเนาะอีแม่เนาะเดี๋ยวอีแม่พาไปเลาะเบิ่งไร่เบิ่งสวน เดี๋ยวไปเบิ่งแดนนำกัน <laughs> ไปเบิ่งแดนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงอีแม่บ่ได้มาเฮ็ดหลายๆปีช่วงสี่ห้าปีมานี่ค่ะ อ่าเขาเจ้าก็ อันนั้นปักแดนเอาดินอีแม่เนาะแล้วอีแม่ก็ มาเบิ่งแล้วก็ บอกเขาใหม่เนาะแล้วเขา นี่ก็มาเบิ่งเนาะว่า เขาได้ยับให้เฮาคืนแล้วบ่ นี่ นี่ก็เป็นไร่ที่ว่าให้เขาเจ้าเช่าเนาะพี่น้องเขาเจ้าปลูกหมากอื้อแต่ว่าหญ้ามัน หญ้ามันถ่วมหมากอื้อบ่ได้เนาะพี่น้อง หมากอื้อพ่วมหมาก
เบิ่งน้องเด้อแก้เบิ่งน้องเด้อ เอามาที่โอ้มัน
หมากอื้อพ่วมหมาก นี่เรายับให้หรอบ่แม่
นับเลยเด้นี่ดิ
เบิ่งหมากอื้อพ่วมหมากเนาะ
แค่ตีกระโปงไปสุดแล้วหักยามันปลาเขาเนี่ยเขา
นี่เนาะเขาจะยับให้เลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มัก มักอื้อกับบ่ส่งสิได้เนาะเพราะว่าเราบ่ได้อนามัยหญ้าเราอนามัยหญ้าบ่ได้นี่ นี่มันก็หมากอยู่ แต่มันหมากบ่หลาย เสียดายเนาะ นี่ ก็เลี้ยวเห็นสุดแสงหูแสงตาเด้อพี่น้อง สิบกว่าไร่ จักหน่อย อัน นี่เนาะเขายับให้คืนแล้วก็ปลูกกกม่อนใหม่ใส่ แดนให้เขาจะมาคนแถวนี้เขามักปลูกกกม่อนเนาะนี่ นี่ นี่ก็คือกกม่อน นี่หมองเก่าเราปลูกจะเบิ่งติเรายับเอาหลายหลาย
สำหรับราคาเช่าที่ดินปลูกฝังผลผลิตกสิกรรมเนาะพี่น้อง ก็อยู่ฝั่งลาวก็แต่ละเขตราคาเช่าก็สิบ่คือกันเนาะ ก็คือนี่อีแม่เลาให้เขาเจ้าเช่า สองปีสามสิบหกล้านเนาะพี่น้อง เนื้อที่อยู่ประมาณสิบกว่าไร่เนาะสิบปลายไร่ นี่เนาะ เหตุผลที่ว่าเลาให้เขาเช่าแล้วเลาบ่ให้ บ่ได้เฮ็ดเองแล้วก็บ่ได้ให้ลูกเต้ามาเฮ็ดเนาะก็ญ้อนว่าอ่าเนื้อที่อยู่นี่นะดินอยู่นี่นะมันเป็นดินที่แบบว่ายามฝนแล้วมันสิมีน้ำออกบ่แล้วก็เวลาเราปลูกอ่าปลูกผลผลิตไปแล้วมันมันบ่ค่อยได้ผลผลิตมันบ่ค่อยได้ รับหมากรับผลปานใดเนาะคือปีกายนี้แม่เลาเฮ็ดแล้วแหละผลได้รับก็คือน้อยเนาะท่านผู้ชมมันก็ได้กำไรอยู่แต่ว่ามันได้น้อยมันบ่คุ้มค่าฉะนั้นอีแม่เลาก็เลยตัดสินใจให้เขาเจ้าเช่าและเราก็เฮ็ดดินตอนใหม่เนาะ
บักใหญ่บักใหญ่เนาะหน่วยใหญ่สุดคือสิอยู่ประมาณสิบปลายโลหน่วยหนึ่ง นี่ อันนี้ให้เขาเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นให้ไว้ นี่ มันบ่ทันได้แก่เด้ ป้าหลายอีหลีนี่เนาะพี่น้องเนาะ พูนเห็นบ่ ว้ามีสูสลาวอยู่ เบื้องนั้นเขาก็ตัดหญ้าเนาะ บางคนก็ใส่จักตัด บางคนก็สีดยา คือเฮานี่ให้เสียหญ้าเอาเนาะเพราะว่าเฮาอยากกินผักกินหมี่คันบ่คันว่าสีดยาก็ สิบ่ได้กินผักเด้ มึงแน่นี่พี่น้อง อู้หลายนี่เขาบ่ทันได้เก็บ เห็นบ่ เขาว่าก็คือสิเก็บเลยแหละ แต่ว่ามันก็ยังหลายอยู่นี่ ป้ามีแต่หน่วยใหญ่ๆ พูด พูดพี่น้อง อืม เบิ่งแหน่ผู้ เฮ็ดสุรุซอลาวอยู่เนาะท่านผู้ชมเบื้องหน้าเขาเจ้าก็ใส่จักรตัดหญ้าเนาะ สวนมะเขียบ พี่ เบิ่งหน่วยบักใหญ่หนึงพี่น้อง เขาบ่ทันได้เก็บเนาะ อ้อหลายอีหลี นี่เนาะท่านผู้ชม นี่เบิ่งตินี่ มาเลาะเบิ่งไห้ <laughs> นี่เราตัดสวนมะเขียบเนาะนี่เด้ท่านผู้ชม เขตนี้ก็ยังสวนนี่สวนเดียวนี่แหละเนาะเออยังสองสวนสวนมะเขียบเรือนน่ะเขาตัดทิ้งเบิดละ บงกะเล่น เออ อันนี้เป็นสวนหมากทั่วดินเนาะพี่น้องภาษาไทยว่า สวนหมากถั่วลิสง ถั่วลิสง เห็นเนาะ โอ้เบิ่งเบิ่งนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวไว้สิลกให้เบิ่งเด้อ อึ๊บ อ่านี่เด้อ อยู่ข้างไห้ไว้เนาะ นี่ กับบ่รกปานใดเนาะ บ่รกปานใด นี่ ให้แม่ซ้ายเนาะครึ่งหนึ่งเราปลูกบักถั่วดินครึ่งหนึ่งเรา เราปลูกถั่วดินเบิด <laughs> ถั่วดินเบิดเนาะแม่เนาะ ห้าทาง อ๋อ นี่เด้อท่านผู้ชม มีเนาะ อืม นี่เด้ ตากแห้งบานนี้นี่เด้ นี่เนาะท่านผู้ชม ตากแห้งตากอยู่กลางไร่แล้วนี่ นี่ ว่าเรา มากินข้าวอยู่ไร่เนาะ ลกถั่วดินออกนี่มันมันก็ซัดขึ้นดอกแล้วนี่เนาะ เฮาปลูกห่างแบบนี้เพราะว่าเฮาปลูกถั่วดินนำ แล้วก็ไปแล้วก็ได้ขายมันนำ นี่ พอเราลกอันนี้ลกถั่วดินเนาะ โอ้ นี่เด้ พี่น้อง ถั่วดินปลอมเนาะเอิ้น นี่แล้วก็ตัดตัด ตัดแล้วก็ตั้งจะสีเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ข้าวไว้เห็ด ตั้งตากแดด เฮาตัดกกมันออกแล้วเฮาก็มาตั้งจังซี่ ตั้งเรียนกันไป มันแห้งแล้วเฮามันก็บ่แห้งแห้งดอกเนาะแต่ว่าเฮาตั้งกะว่ามันอันกู้ได้แล้วเฮาก็เอามาปิด ปิดเป็นหน่วยตาก เออเบื้องนี้คือดอกแน่เนาะพ่อเนาะ นี่เด้ท่านผู้ชม ก็จะตั้งตั้งแบบนี้เนาะ นี่ อีพอเรา ลก จะมาอยู่สวนเลยบ่พ่อ
แม่น
อ๋อจนแล้วเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเบิดพุ่นแล้วเนาะจังเข้ามาบ้านเนาะ มันน้ำเด้อเที่ยวคนเอาบ่
กดเอา
เออ นี่เนาะ ทุเรียนแห้งเขาซื้อโลเท่าไหร่นี่เดี๋ยวนี้
จังแล้วบ่จัก
เขาบ่ทันซื้อเนาะ
ว่าโลสามพันนี่
โอ้
แต่ก่อนโลห้าพัน
ว้า
แล้วก็หยุดบัวสามพันหรือบ่ได้
อ่าอ่าถ้าขายแห้งคือสิได้ราคาดีกว่าเฮาคิดว่า
เออ
นี่เนาะพี่น้อง นี่เที่ยงให้เพิ่นนี่บางเทื่อก็บ่ได้ตัดกกกะ ลกย้ายแบบนี้เอาแล้วก็ยามแลงก็ปิดเนาะ นี่เถียงน้ำในเราก็ค้นเอา อันนี้อยู่เถียงเราก็ นี่ดังไฟนี่หมักหมักถั่วดินก็ไว้ในนี้ยามแลงเราก็ปิดออกมาตากเนาะพี่น้อง อ้าวเด็กหน่อยไปใส่เลย เป็ด เด้พาแม่มาเบิ่งสวน มาเบิ่งสวนตอนนั้นหั่นแหละจ้างเขาเสียหญ้า ตัวนี้ให้ไอ้ไอ้หญ้าด้วยเนาะ ให้ไปนี่ โอ้ โอ้หญ้าอันนี้คือกันบ่งก็เล่นลายแต่ลายวะ ลมเนาะพี่น้องลมเย็นเย็นพูนให้กูเครื่องแต่แม่นหมากกระโพดลาย แม่นตะว่าให้กูเครื่องบ่ โอ้พูดปูหมากกระโพดลายขนาดพี่น้อง โอ้จำสิกิน เอา นี่แหละบรรยากาศข่าวๆก็ประมาณนี้เนาะ ผมไปเบิ่งซองเถาปิดออกถั่วดิน ซองเถานางปิดถั่วดิน
ปิดแล้วก็ตากเลยเป็นไร กูจะไปที่ขายพอได้น้ำมันให้ลูกตัดหญ้า
นี่เนาะ
มึงบ่เห็นบ่ฝุ่นมันขึ้นใหม่ละ ให้ตัวนั้นก็ยังให้หน้านี่
ปิดถั่วดินไปต้มกินเนาะพี่น้องเนาะ งามรีวิวอยู่นี่